ถัดไปค่ะหมายเลข ยี่สิบสอง เด็กชายอัครานุวัฒน์ค่ะมาในตัวละคร Maeda Taison นะคะจากเรื่องจอมเกบูเชลเลย
ผม Maeda Taison ผมไม่เคยรังแกใครก่อน แต่ผมได้ข่าวมาว่ามีคนรังแกเพื่อนผม อาจจะเป็นพวกคุณสามคนก็ได้ คุณ คุณ หรือว่าคุณที่รังแกเพื่อนผม ผมไม่เคยทำใครก่อน แต่คุณรังแกเพื่อนผม ผมจึงไม่ค่อยชอบใจนะ หรือว่าจะเป็นคุณคุณคุณ คุณ ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าเป็นคุณ คุณ ผมเป็นคนที่รักเพื่อนมาก และผมก็พยายามจะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นนักมวยที่แข็งแกร่ง และผมนี่แหละใหญ่ที่นี่ที่สุด ไม่มีใครสามารถมาล้ำเส้นผมได้ ผมนี่แหละ Maeda Taison ตัวจริง ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ชอบตรงที่ว่าไม่ใช้ไมค์แต่ทุกคนตั้งใจฟังมากชอบตรงนี้นะคะอยากจะวิ่งเอาไมค์ไปให้น้องมากๆเลย